สวัสดีค่ะ วันนี้ เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ นำพี่ๆช่างที่เรียนคอร์สเสริมสวยคอร์สตัดผมชายส่วนหนึ่ง มาตัดผมให้น้องๆชายหญิงโรงเรียนเชาวน์วัศอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ ถ้าหากน้องๆที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ในขณะนี้ แนะนำอีกหนึ่งอาชีพคืออาชีพเสริมสวยและอาชีพตัดผมชายค่ะ
เรียนเสริมสวยยากไหมคะ
คอร์สการเรียนการสอนตัดผมชายสอนอะไรบ้าง สอนให้ทุกทรงทุกสไตล์ ทั้งทรงมาตรฐานและทรงแฟชั่นวินเทจนะคะ
ไหน
ส่วนคอร์สการเรียนการสอนเสริมสวยก็สอนให้ตั้งแต่การสระผมนวดศีรษะ คอร์สการไดร์ผมหนีบผม คอร์สการยืดผม ทุกสภาพเส้นผม คอร์สการทำสีผมมาตรฐาน สีแฟชั่น คอร์สการดัดผมสั้นผมยาวปลาย volume คอร์สการตัดซอยผมทุกสไตล์ และคอร์สการบำรุงผม เรียนจบสามารถเปิดร้านได้นะคะ อาชีพเสริมสวยตัดผมชาย เป็นอาชีพที่ไม่สามารถใช้ robot ตัดผมแทนได้ เป็นอาชีพที่ทำเงินได้ตลอด เปิดร้านก็มีรายรับแล้ว ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตามผู้คนก็ต้องตัดผม
ตัดสวยนะเนี่ย
เพราะต้องทำให้ตัวเองดูดีเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลา เป็นอาชีพที่มีความรู้ติดตัวจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้
คอยอะค่ะ นั่นแหละ ตรงไหนบางไม่ต้อง
สามารถทำเงินได้ตลอด ไม่ว่าอายุจะมากแค่ไหน ถ้ายังบริการตัดผมได้
นั่นแหละค่ะตัด
ก็ยังมีรายรับและ
เชื่อมต่อมาข้างล่างเป็นเกณฑ์แล้ว
รายได้ได้ดีทีเดียวค่ะ ถ้าหากน้องๆสนใจเรียนนะคะ
อ่า หวีใหม่ช่อเดิม
สามารถเลือกวันเรียนได้ ถ้าทำงานประจำก็สามารถเลือกวันหยุดมาเรียนได้
ศูนย์องศานะคะ
ไม่กำหนดชั่วโมงเรียน สอนจนเป็นเรียนจบ
ค่ะ
ถ้ายังไม่พร้อมจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง ทางสถาบันก็มีร้านรองรับให้ทำงานนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้นะคะ
ถ้าผมตรงล่างก็จะยกสูงแล้วมันจะเป็นร้อย
มีสาขาฝั่งในนิคมโรจนะประตูเออยุธยา แถวบอร์ดสมัครงาน
สาม
สาขาตลาดแกรนอยุธยา และสาขาปลวกแดงระยองค่ะ
แต่ถ้ามันหนาก็คอยไปด้วยก็ได้
ถ้าวันไหนไม่ได้ออกหน่วยเราก็จะรับบริการยืดผมทำสีดัดผมตัดซอยทุกสไตล์
คอยเข้าไปประมาณนี้ ยังไงจะกันหน้าผากให้นะ
ในราคามิตรภาพนะคะ รับประกันว่าสวยแน่นอนค่ะ ส่วนตัดผมชายที่สาขาโรจนะประตู เอ นะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ บริการตัดผมทุกทรงทุกสไตล์เพียงห้าสิบบาทเท่านั้น
ลูกค้าคนแรกของมะปรางนะคะ เป็นความโชคดีทั้งคู่เลยนะคะ
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกาค่ะ
ค่ะถ้าเวลาตัดผมบ๊อบนะคะเวลาก้มเราก็จะให้ผมข้างในแบบโผล่ออกมานะคะ
ถ้าหากน้องๆสนใจเรียนสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook เว็บไซต์ YouTube
เราก็จะเก็บรายละเอียดด้วยปัตตาเลี่ยน
เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สาม เก้า หก สองหนึ่ง
เก็บรายละเอียดด้วยปัตตาเลี่ยน
ไลน์เอ ดี ดี หก เก้า เจ็ด แปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการออกหน่วยตัดผมของพี่ๆช่างในวันนี้กันนะคะ
นะคะข้างนี้
เชิญจ้า
นะคะ มันจะเก็บลูกผมได้ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้เป็นปัตเตอร์เลียนกันถอด มันจะเก็บลูกผมได้เอาไว้กันผมผู้ชายนะ ก็มีก็จะดีเห็นไหมคะ อ่า เก็บรายละเอียดได้เห็นไหมคะ มันจะตรง โอเค เดี๋ยวลูกเอาปัดไป มันจะเก็บลูกผมได้ดีกับตรงใจ
แต่สีที่ข้างไม่หมดเลยเป็นเงาเงาเลย เบอร์ศูนย์มา เบอร์ศูนย์ออกแรงนี้
สอนเจอครับ
ขึ้นไปถึงเส้นที่หนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ถึงเส้นที่หนึ่งแล้วออกเส้นออกนั่นแหละ อ่ะถึงเส้นที่หนึ่งรอบมาเลย
เดี๋ยวแป๊บ
ต้องก็ต้องเอาให้รายละเอียดชัดๆดิเออ มันไม่ได้ตัดแป๊บเดียวเสร็จ
มา
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี skinhead อาจารย์ มาอาจารย์มา ถ้าเรายกองศาสูงเท่าไหร่มันยิ่งบางพลิ้วเท่านั้น ถ้าเรายกองศาน้อยมันก็จะเป็นศอก เนี่ยข้างหน้าเราก็ซ้ายไปย้อนไปทางนู้น ส่วนข้างบนเดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรซอยเอา ถ้าเราไม่ใช้กรรไกรซอยเราไปอย่างนี้เลยได้นะ ตัดแบบรวดเร็วเลยเราไปอย่างนี้เลยก็ได้ ตัดแบบรวดเร็ว เนี่ย
Freehand
แล้วก็มาย้อนทางนี้มัน มันยาวกว่าเราก็ต้องยกสูงขึ้น เราก็เชื่อมขึ้นไป ถ้าไม่เท่ากันเราก็ตัดออก อันนี้ก็ด้วยเหมือนกันดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป เอามือช่วยดันได้ เอา ก็ได้แล้วข้างหน้า
ก็ พีเฟลตัดผมไม่ได้หรอก ตัดนั้นต้องย้อมใหม่ทั้งหัว
ทำไมอ่ะ ทำไมแล้วตัดต้องยอมเลยล่ะ
เขาย้อมสีผมมา
อ๋อทำสีอะไรมา
ไอ้ไม่ตัดผมมา ตัดผมแล้วมามามา ไอ้นี่ด้วยไอ้เนี่ย ไอ้นี่แล้วมาตัดผมไง ตัดดิ
เรื่องได้
ไอ้ปอนไอ้อีตัดผมมา
เอาที่ว่ามัน
บอกเขาตัดผมไม่ใช่เหรอไอ้เรียกผิดดิ ไม่ได้ตัดแล้วก็ตัด
ค่อยยืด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 ไป
วันนี้จะตัดทรงอะไรคะเนี่ยวันนี้มาตัดอะไรคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ตัด ตัดทรงทุกทรงเลยค่ะ ตัด
ตัดทรง
เป็นช่าง
ตัดช่าง ตัดช่างดีกว่า
เป็นช่างอะไรช่างเสริมสวยอย่างเดียวใช่ไหม
ช่างเสริมสวย
สวยที่สุดในโรงเรียนใช่ไหม
มาหามาหามาหาจีบมาหาจีบช่างตัดผมชายเนี่ย มะปางมาเรียนช่างเสริมสวยแล้วก็เพื่อที่จะหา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 แฟนช่างผู้ชายเพื่อที่จะไปเปิดร้านแล้วอยู่ด้วยกันใครโสดสมัครมาเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อ ที่ที่มาเรียนนี่คือมาหาแฟนด้วยเหรอ อ๋อ คนเนี่ยเรียนอะไรเรียนเสริมสวย ไม่เรียนตัดผมชายด้วยเหรอ
มานั่งดูค่ะ
เรียนตัดผมชายผู้ชายเยอะนะ
เด็กเด็กผู้ชายลูกค้าเยอะ
เออผู้ชายเยอะนะ
ตัดผมที่โรงเรียนเชาวน์วัศอำเภออุทัยอยุธยากันนะคะ ที่นี่ก็จะมีทุกทรงเลยนะคะ ผู้ชายจะมีตั้งแต่ทรงนักเรียนรองทรงสูงนะคะ แล้วก็ two block กลางๆ ที่นี่ก็คือฟรีสไตล์ทรงผมเหมือนกันนะคะ ค่ะส่วนผู้หญิงก็จะมีตัดบล็อกซอยสไลด์ layer หน้าม้า นะคะ ถ้าน้องๆสนใจเรียนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าที่ทำงานประจำก็สามารถแยกเรียนได้มาเรียนวันหยุดได้นะคะ เรียนกันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่กำหนดชั่วโมงเรียนนะคะ
ลองทรงสูงนะ ตัดทรงอะไรครับ
ลองทรงสูง
ลองทรงสูงนะ
ลองทรงสูงเหมือนกัน
ลองทรงสูงนะ อันนี้ทรงอะไรครับ ตัดแล้วให้ผอมลงได้ไหม อันนี้ทรงอะไรครับ
ลองทรงกลางครับ
ลองทรง ได้ไหม
ลองทรงสูงครับ
ข้างบนเอาออกไหมข้างบน
เอาออกไปเลย
เอาแต่ข้างๆอย่างเดียวนะ อันนี้ทรงอะไรครับ ข้างบนเอาออกไหม เออเอาหูไว้ไหม เอาหูออกไหมหรือเอาไว้ เอาไว้หรือออกหูอ่ะ
เอาไว้
โอ้นี้ผมยาวมากเลยทรงอะไรดี
นักเรียนสองนักเรียน
ทรงอะไร
ลองทรงสูงครับ
ลองทรงสูงนะ อันนี้ทรงอะไรครับ
ไม่พอครูให้เล็มออกตรงนี้แล้วก็ด้านหลังพอ
ข้างบนไม่ต้องใช่ไหม
ข้างบนไม่ต้องด้านหน้ามันก็ต้อง
เอาพี่บิ๊กกับทรงอะไรพี่บิ๊กลองทรงสูงนะ นี่ล่ะ
ลองลองทรงต่ำฮะ
โอ้ลองทรงต่ำโอ้ ต่ำแบบไหนเนาะนี่
ทำเทสแบบสั้น
ทรงอะไรครับ skinhead ได้เหรอ
แต่ครูบอกว่า skinhead สั้นได้อะตัดสั้นได้
skinhead ก็คล้ายๆทรงนักเรียนนะ โอเค